สวัสดีพี่น้อง สาวสว่างก็มาอีกมื้อฝนตกพี่น้อง <laughs> สุดสัปดาห์พี่น้องวันสุดสัปดาห์ สาวสว่างได้หยังกินมื้อฝนตกดินเนาะนี่ สาวสว่างก็ได้อ่อมขี้เหล็กพี่น้อง เอาอ่อมขี้เหล็กมาอุ่น <laughs> อ่อมขี้เหล็กวันนี้ก็ได้ใส่ ไส้กรอกหมูพี่น้อง อบไส้กรอกหมูให้อ้ายก็เลยเอาไส้กรอกหมูมาใส่ในอ่อมขี้เหล็กพี่น้อง เพราะมันมีโปรตีนจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ จะมีบักพริก ขี้เหล็กก็อยู่ต้นอยู่เฮือนสาวสว่างนี่ละ อันทรงฮ้อนๆอุ่นๆพี่น้อง <laughs> แกงขี้เหล็กมาเด้อพี่น้องเด้อ มาซิมแกงขี้เหล็กกับสาวสว่างอีกพี่น้องเลย <laughs> ซิมมึงดูแกงขี้เหล็กนี่ แซ่บพี่น้อง กินบักพริกจะคำก่อน ตอนบักพริกสาวสว่างไปใช่ละ พามาฟังเสียงฝนพี่น้องเอ้ย พามาฟังเสียงฝน <laughs> สดฮ้อนๆนะพี่น้อง ฝนตกมืดมือติมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งท่าแล้ว <coughs> เบิ่งท่าอากาศแล้วสภาพอากาศฝนคือสิตกมืดมือมื้อนี้ ยามลงไฮ่ลงนาล่ะเนาะพี่น้อง ยามลงไฮ่ลงนาพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปตลาด <coughs> ไปซื้อยาให้คุณยาย ก็สิไปบ่ได้ละพี่น้อง บ่อยากเอารถอันบ่อยากเอารถยนต์ไปนะพี่น้อง มอเตอร์ไซค์ไปมันสำบายดีอยู่ <laughs> อย่าว่าอันทางตรงสวยเด้อพี่น้องเด้อ มันเห็น มันเห็น มันเห็นกล้องบ่อันนี้ปานใดมันก็เลย ย้านพี่น้องบ่เห็นนะ <laughs> ย้านพี่น้องบ่เห็นหน้า กินแต่บักพริกแล้วก็ย้านเผ็ดพี่น้อง ซดน้ำมันซะก่อน แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังก็กินเนาะพี่น้องเนาะ ทอดไข่ดาว ทอดไข่ดาวกับอบไส้กรอกพี่น้อง คุณยายมุนกับอ้าย สาวสว่างก็เลย เอาไส้กรอกมา อุ่นใส่กับแกงขี้เหล็ก อ่อมขี้เหล็กเหลือมื้อนั่นนะ ใส่ช่องฟรีซไว้พี่น้อง หม้อหนึ่งก็กินได้สองเทื่อนี่ล่ะ <laughs> ฝนเซาตกจั่งอ้ายกระจื้นจั่งสิเก็บ ตัดกิ่งมัน เฮาก็มาเก็บเอายอดมันมาต้ม ส่งกลิ่นใต้ข้างถ้วยขอโทษเด้อพี่น้อง ย้านพี่น้องบ่เห็นหน้า <laughs> กินบ่สุภาพแหน่ขอโทษขออภัย ภาพบรรยากาศสายๆของมื้อวันศุกร์พี่น้อง มีแมวจรมาขอกินข้าวคุณยาย <laughs> แมวเจ้าของ แมวเจ้าของบ่แอ่วพี่น้อง พากันนั่งฟังเสียงฝน อยู่เดิ่นหน้าบ้านพี่น้อง อยู่ใต้ตะแค อยู่ตะแคแหม <laughs> พอได้พูดได้คุยกับพี่กับน้องเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บักพริกคุณยายมูล ฝนตกมันแบบแตกขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง สองต้นก็ได้กินดูดู บักพริกอ่อน มื้อหน้าไปเห็นบักไข่พำอยู่ตลาดสิซื้อมาออมนี่พี่น้อง สาวสว่างก็มักกินอยู่ ซื้อเนื้อหมูมาออมใส่จักหน่อยเนาะพี่น้อง มารวนใส่ มื้อหน้าก็เลยถ้ามันไปตลาดถ้ามันเห็น ถุงละ20 บาทก็ได้ ถ้วยใหญ่เด้ เคยกินเนาะพี่น้องเนาะ สมัยแต่พ.ศ. 27 28ที่ตาเทือง มีสระพี่น้อง บ้านของอ้ายสาว สว่างมีสระ ตะกี้ มีบักไข่ผำมีไข่ลูกไข่ผำนะ พากันเอาไปสอน เอื้อยไผ่พาสอน <laughs> พากันสอนบักไข่ผำมาออม ตะกี้สาวสว่างอยู่ป.4 ป.5นี่ล่ะ ช่วงปิดเทอม พากันได้บักขะผำมาออมกินตอนเที่ยง พอได้พูดได้คุยกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ภาพบรรยากาศ ฝนตกพี่น้อง ฝนตก ฝนตกริน แต่ว่าก็เอาอยู่พี่น้อง นี่มันสดร้อนๆมันก็เลยเอาบ่หนิ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็บ่ค่อยกินข้าวดอกพี่น้อง แต่ปานนั้นก็ยังอ่องลองขึ้นอยู่ <laughs> มักซดกินซื่อๆนี่มันแซ่บ เอาข้าวเหนียวมาต้วยใส่นี่แซ่บ ได้หยังกินแน่เนาะพี่น้องเฮานี่ กินแกงขี้เหล็กเด้อนี่ สิหมด สิหมดซ้ำหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> กินบักพริกหมด 6-7 หน่วยเลยติ เหลืออยู่3หน่วยบักพริก กินซะเนาะ <laughs> กินบักพริกกับใส่น้ำก็แซ่บ มันก็ทรงเผ็ดอยู่เด้พี่น้อง <laughs> เผ็ดบักพริกแล้วบัดนี้ ย่านมันเผ็ดเนาะ กินหลายเม็ดแล้วก็เผ็ดแล้วบัดนี้ พริกก็ได้ หมดน่ะแซ่บพี่น้องเอ้ย อ่อมขี้เหล็ก <laughs> อ่อมลาวๆเฮาพี่น้องอ่อมแกงอ่อมลาวๆพื้นบ้าน ยองอย่านาง ใส่ น้ำปลาแดกปลาร้าใส่เกลือจักหน่อยหนึ่ง เลียนหมูใส่ ปรุงเครื่องแกงมันได้นะเฮาก็ ใส่ตะไคร้ ตำพริกตำกระเทียมตำหอมใส่ก็ เอาอัน ขี้เหล็กที่เฮาต้มไว้ <coughs> ที่เฮาปั่นไว้นะเฮาก็เอาลงหม้อ <laughs> ปรุงตามใจชอบเนาะพี่น้องเนาะ กับข้าวบ่มีผิดมีถูกเด้อพี่น้องแล้วแต่ผู้มักกิน สาวสว่างก็มักกินรสกลางๆพี่น้อง บักพริกก็บ่ใส่หลายปานใดแต่ว่าเอามากินกับเอา บักพริกสดมากิน <laughs> มันก็มีต้นนั่น ขี้เหล็กเนาะคุณยายมูลปลูกไว้ อยู่หน้าบ้านน่ะเรียงกันอยู่4ต้น อ้ายสาวสว่างก็ตัดแต่งกิ่งมันเรื่อยละ ตัดแต่งกิ่งเรื่อยก็ เอามาซ่อม หายอดอ่อนใบอ่อนมัน เฮาก็เอามาต้ม หลายๆน้ำเนาะต้มน้ำทิ้ง ก็สิเฮ็ดคือกันน่ะเนาะพี่น้องเนาะ คนไทยเฮาเพิ่นก็เคยกิน บ่ว่าแต่ไทยล่ะทั้งเมืองลาวทั้งใดเพิ่นก็สิกินคือกันล่ะ แล้วแต่เฮาสิปรุงไปตามพื้นที่ ตามพื้นที่ตามแต่ละภาค อาหารแต่ละภาคเนาะพี่น้องเนาะ ภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคกลางภาค ตะวันออกเฉียงเหนือ <laughs> เฮ็ดกินกันไป ตามพื้นบ้านพี่น้อง บ่มีผิดบ่มีถูกกับข้าวอาหาร กับแบ่งไปจังหันนำอยู่มันบ่ได้ไปก็ตักไปฝากเพิ่นไปเทื่อก็ ตักไปจังหันก็ตักไป ก็อาหารพื้นบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเคยกินเพิ่นเคยฉันเพิ่นก็ฉันอยู่ยาคูก็ได้ ฝนตกดินพี่น้องอากาศก็ดีแต่ว่าก็ทรงเอาๆอยู่อากาศดีก็ทรงเอาๆอยู่พี่น้อง ค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะพี่น้องเนาะ มีเวียกหยังเราก็เฮ็ดไปตามเวียก <laughs> เวียกหลายโพดพี่น้อง สิเฮ็ดอิหยังก็ทรงยากอยู่ ก็ต้องดูแลผู้เฒ่านี่ล่ะดูแล เบิ่งแยงกันไปนี่ ว่าบ่ยากก็ยากว่าบ่ง่ายก็ง่ายอยู่พี่น้อง สาวสว่างก็ไปตลาดอยู่ ไปมื้อแต่ พุ่นละ ตั้งแต่ถ่ายคลิปพุ่น <coughs> แต่ว่า ก็ไปซื้อไข่มาไว้แต่ละ4แผงพี่น้อง ซื้อไข่ซื้อไก่มาไว้ใส่ช่องฟรีซไว้ คุณยายก็ กินปลา เทื่อก็ซื้อสาวสว่างก็ได้ปลาย่าง <coughs> ปลาย่าง ม่วนผักญาติเพิ่นเอามา วางขายนะ ทางบ้านเพิ่นมันมีฝายมีปลา เขาก็เอาย่างขาง เฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดมาขายมัดละ100สาวสว่างก็ซื้อไว้ ลางเทื่อก็ เอามาอบมาตำ อ้ายเอาแมงดามากับ ได้เอามาปิ้งย่างตำใส่กันกับปลา ยายแล้วก็พอได้จ้ำกินกับไข่ต้มพี่น้อง <laughs> วันก็ได้เห็ดไข่ ได้เห็ดไข่พี่น้อง ม่วนผักหยาดเพิ่นมาแต่ทางภู เพิ่นไปเก็บเห็ดมาเพิ่น ได้มาบ่หลายดอก3ถุง ถุงละ50 บาท สาวสว่างก็เลยซื้อ 2ถุงพี่น้อง ซื้อ2ถุง มาแต่โรงพยาบาลก็มาล้างแล้วก็อบใส่เกลือจักหน่อยหนึ่ง กินกับปิ้งไก่พี่น้อง ซื้อปิ้งไก่มา คุณยายกะ กับปิ้งไก่ปิ้งปลากับต้มไข่ กะ จั่งซี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะวนเวียนวนเวียนไปอาหาร วนวนเวียนเวียนไปนี่ล่ะอาหารการกิน อยากกินหยังเราก็เฮ็ดกินเรามีเวลาพี่น้อง ผู้เพิ่นบ่มีเวลาเพิ่นก็ต้องได้ซื้อเพิ่นทำการทำงานเนาะเพิ่นก็ยากเพิ่นก็ต้องซื้อกิน ก็เข้าใจอยู่ แต่นี่สาวสว่างก็พอมีเวลาสาวสว่างก็เฮ็ดกินพี่น้อง คันมันเหลือก็ใส่ช่องฟรีซไว้กิน2เทื่อเท่านั้นพี่น้อง <laughs> หมดละบัดนี้ขี้เหล็กมันก็สิได้ ยาม ใดพุ่นละสิได้เก็บมาต้มอีกอยู่ ต้มปั้นไว้ก็ใส่ช่องฟรีซไว้เทื่อก็ไปยายแจกเพื่อนบ้านเพิ่นบ่มีมันหายากจ้ะพี่น้องต้นขี้เหล็กก็ได้บ่คือสมัยแต่กี้ กะ คันบ่แม่นไปตลาดก็บ่ได้ละขี้เหล็กก็ได้ ก็อยากอึดอยู่ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นก็เคยกินจั่งซี้เนาะพี่น้องเราก็เคยอยู่กับผู้เฒ่า เราก็กิน บ่ผู้เฒ่าเพิ่นก็กินคือกันล่ะบ้านใดก็สิกินเนาะพี่น้อง <laughs> ก็พอได้พูดได้คุยกับพี่กับน้องเรานี่ล่ะสาวสว่างก็ได้ ขอขอบคุณขอบคุณอยู่ดอก ให้กำลังใจด้วยดีเสมอมา จ้ะ ทีนี้ล่ะก็ไทยก็เฮ็ดไปตามเจ้าของอยากเฮ็ดพี่น้อง มีโอกาสได้คุยกับพี่กับน้องเรา ขอโอกาสกับพี่กับน้องนี่ล่ะพอได้พูดได้จา กดติดตามให้เด้อพี่น้องผู้กดติดตามแล้วสาวสว่างก็ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆผู้เพิ่นนั่นยังบ่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ฝากช่อง YouTube สาวสว่างคนอีสานในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตาม ให้กำลังใจนี่ละ <laughs> เหมือนเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ จั่งซี้ละจ้ะ บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยก็มีหยังก็เฮ็ดกินไป ก็มีหยังก็ดูแลกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอได้พูดได้จากับพี่กับน้องเฮานี่ละ ขอขอบคุณขอบคุณ คำพูดวาจาการกระทำอันใดบ่ถูกตาต้องใจก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนเก่าเช่นเดิม ฝากกดติดตาม สาวสว่างคนอีสาน กับคุณยายประมูลแหน่เด้อพี่น้อง มื้อนี้กะสวัสดีจ้า